เสียงลมหายใจของอีวานกระแทกกับหน้ากากกันแก๊ส กลิ่นดินเปียกผสมควันดินปืนลอยอัดแน่นในหลุมเพาะ ไฟสัญญาณสีแดงแตกกระจายเหนือแนวป่า เงาต้นสนสั่นไหวเหมือนคนเจ็บที่ยืนไม่ไหว ปฏิบัติการมูฮับบัตเข้าสู่คืนที่สาม คำสั่งสุดท้ายยังค้างอยู่ในวิทยุ พื้นดินสั่นสะเทือน แรงระเบิดกดหน้าอกจนหัวใจเต้นผิดจังหวะ อีวานเอามือแตะดิน ความเย็นซึมผ่านถุงมือจนปลายนิ้วชา เสียงรองเท้าศัตรูใกล้เข้ามา หญ้าแห้งถูกเหยียบจนร้องครวญ เขาได้ยินเสียงโลหะกระทบโลหะ เสียงปลดสลักดังใกล้เกินไป เลือดอุ่นไหลจากแผลที่ไหล่ กลิ่นคาวผสมเหงื่อทำให้ลมหายใจติดขัด เพื่อนร่วมหน่วยคนหนึ่งทรุดลงข้างเขา ดวงตานั้นเปิดค้างเหมือนยังมองหาแสง ไฟฉายสาดผ่านหน้าอีวาน เงาของเขาถูกตรึงกับผนังดิน เสียงกระซิบเป็นภาษาที่คุ้นเคย แต่สำเนียงนั้นไม่ใช่ของพวกเขา หัวใจอีวานเต้นดังจนกลบเสียงปืน เหงื่อไหลเข้าตาแสบเหมือนไฟ เขาคลำหาลูกกระสุนลูกสุดท้าย โลหะเย็นเฉียบเหมือนคำตัดสิน แรงระเบิดลูกใหม่ฉีกอากาศ แรงอัดผลักร่างเขาชนผนัง ฝุ่นหนาทึบปิดทุกอย่าง โลกกลายเป็นสีเทาที่หายใจยาก เสียงกรีดร้องดังมาจากที่มืด เสียงนั้นสั้นและขาดหาย อีวานพยายามลุก ขาไม่ตอบสนอง วิทยุกระพริบแสง ข้อความเดียวปรากฏขึ้น เป้าหมายอยู่ใกล้กว่าที่คิด ใกล้จนเขารู้สึกถึงลมหายใจของใครบางคน เงาดำก้มลงเหนือศีรษะ ปลายกระบอกปืนชี้ตรงหน้าอก เสียงคลิกดังชัด ความเงียบกลืนทุกอย่าง อีวานมองเห็นดวงตาหลังหน้ากาก แววตานั้นนิ่งและว่างเปล่า ลมหายใจของศัตรูพ่นใส่หน้า กลิ่นเหล็กและควันเกาะติดจมูก นิ้วของอีวานกระตุกใกล้ไกปืน กล้ามเนื้อสั่นเหมือนสายไฟขาด เสียงปืนดังขึ้นด้านหลัง ร่างที่ก้มอยู่เหนือเขาสะดุ้ง เลือดกระเซ็นอุ่นใส่แก้ม หยดหนึ่งไหลเข้าปากเค็มขม เงาดำนั้นล้มลงทับร่างเขา น้ำหนักกดจนลมหายใจขาดช่วง อีวานดันร่างออก มือเปื้อนเลือดจนลื่น เสียงปะทะดังรอบทิศ กระสุนฉีกดินเป็นเส้นยาว แสงไฟลุกวาบ ความร้อนเผาอากาศจนแสบผิว เขาคลานไปข้างหน้า เศษหินบาดเข่าจนรู้สึกชา เสียงเรียกชื่อเขาดังแผ่ว เสียงนั้นมาจากความมืด อีวานหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ร่างหนึ่งโผล่จากควัน ชุดเดียวกับพวกเขา ใบหน้าคนนั้นเต็มไปด้วยเขม่า ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มือของเพื่อนสั่น ปืนชี้มาที่อีวาน เสียงระเบิดใกล้เข้ามาอีก พื้นดินยกตัวเหมือนคลื่น แรงอัดผลักทั้งสองคนล้ม โลกหมุนอย่างไร้ทิศทาง อีวานมองเห็นฟ้าแตกเป็นเส้น เสียงหึ่งดังในหัวไม่หยุด ฝุ่นตกลงเหมือนหิมะสีดำ การมองเห็นค่อยๆแคบลง เสียงฝีเท้าหลายคู่ล้อมวง เสียงสั่งการดังสั้นและแข็ง อีวานกำปืนแน่น นิ้วแนบไกโดยไม่รู้ตัว ลมหายใจทุกครั้งเจ็บลึก อกเหมือนถูกบีบจากด้านใน ไฟฉายหลายดวงสาดเข้ามา แสงนั้นทำให้ตาพร่า เงาหลายเงาซ้อนทับกัน เหมือนฝันร้ายที่ไม่ยอมจาง เสียงโลหะถูกชักออก เสียงเดียวกันดังพร้อมกัน อีวานรู้สึกถึงความเย็นที่ขมับ สัมผัสนั้นชัดกว่าความกลัว วิทยุในอกส่งเสียงแตกพร่า สัญญาณเตือนดังต่อเนื่อง คำว่าอพยพไม่ทันปรากฏ เสียงทั้งหมดถูกกลืนด้วยการระเบิดใหม่ แรงระเบิดฉีกพื้นดินตรงหน้า เศษโลหะพุ่งผ่านอากาศเหมือนฝนคม อีวานถูกเหวี่ยงกระแทกหลัง ลมหายใจหายวูบเหมือนถูกดูดออก เสียงหึ่งในหูดังต่อเนื่อง โลกเงียบลงอย่างผิดปกติ เขามองเห็นปากเพื่อนขยับ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด ฝุ่นหนาทึบคลุมทุกทิศ แสงไฟกลายเป็นจุดสั่นไหว กลิ่นไม่แสบจมูก ควันร้อนเผาลำคอทุกครั้งที่หายใจ มือของอีวานคลำไปเจอวิทยุ หน้าจอแตกและเลือดเปื้อน แรงสั่นสะเทือนยังไม่หยุด พื้นดินใต้ตัวสั่นเหมือนมีชีวิต เสียงครางดังจากกองซาก เสียงนั้นต่ำและยืดเยื้อ อีวานหันศีรษะช้าๆ ภาพที่เห็นทำให้ลมหายใจสะดุด ร่างหลายร่างทับซ้อน บางร่างไม่ขยับอีกต่อไป ดวงตาคู่หนึ่งจ้องมาที่เขา แววตานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มือเปื้อนเลือดเอื้อมมา นิ้วเกร็งแล้วหยุดนิ่ง เสียงฝีเท้าใหม่ดังใกล้ จังหวะนั้นหนักและมั่นคง อีวานกดตัวแนบดิน หัวใจเต้นแรงจนอกสั่น เงาร่างสูงผ่านเหนือศีรษะ ปืนหนักลากผ่านซากไม้ ไฟฉายส่องช้าๆ แสงนั้นหยุดตรงหน้าเขา ดวงตาหลังหมวกเหล็กมองลงมา สายตานั้นไม่แสดงอารมณ์ เสียงหายใจของศัตรูชัดเจน จังหวะสม่ำเสมอและเย็นชา อีวานกำมีดสั้นในมือ เหล็กเย็นกดเข้าฝ่ามือ เหงื่อไหลลงคิ้ว หยดลงดินอย่างชัดเจน ศัตรูเอียงศีรษะ เหมือนได้ยินบางอย่าง เสียงวิทยุอีกเครื่องดังขึ้น คำสั่งสั้นและแข็ง ไฟฉายหันออกไป เงาร่างเคลื่อนหายไปในควัน อีวานยังไม่ขยับ ร่างกายตึงเหมือนหิน เสียงปะทะเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ระยะห่างใกล้กว่าก่อนหน้า กระสุนเฉี่ยวเหนือศีรษะ ดินกระเด็นใส่หน้า อีวานเริ่มคลาน แขนสั่นแต่ยังเคลื่อนไหว ความเจ็บแล่นจากสีข้าง เหมือนของมีคมฝังอยู่ข้างใน เสียงร้องสั่งถอยดังทั่วแนว น้ำเสียงเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ไฟลุกขึ้นด้านซ้าย เปลวไฟสะท้อนบนควันหนา อีวานเห็นเส้นทางแคบ เส้นทางนั้นนำสู่ความมืด เขาฝืนดันตัวไปข้างหน้า ทุกการเคลื่อนไหวหนักเหมือนแบกโลก เสียงระเบิดลูกใหม่ดังด้านหลัง แรงอัดไล่ตามมาใกล้จนรู้สึกได้ พื้นดินแยกตัว หลุมลึกเปิดออกตรงหน้า อีวานหยุดนิ่ง ขอบหลุมสั่นและร่วน ความมืดเบื้องล่างไร้เสียง ลึกเกินกว่าที่มองเห็น เสียงฝีเท้ากลับมาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้จนได้ยินลมหายใจ เงาร่างปรากฏที่ขอบหลุม ปืนชี้ลงมาโดยตรง แสงไฟฉายส่องตาอีวาน ความเจ็บแปลบแล่นผ่านศีรษะ เสียงสั่งการดังชัด คำเดียวสั้นและเด็ดขาด อีวานรู้สึกถึงแรงดันด้านหลัง ใครบางคนดันเขาไปข้างหน้า ดินใต้มือพังลง ร่างเริ่มเสียสมดุล เสียงหัวใจเต้นดังในหู โลกทั้งใบเอียงเข้าหาความมืด ร่างของอีวานถลายลงขอบหลุม มือคว้าดินที่ร่วนแตก เล็บขูดกับหิน ความเจ็บแล่นขึ้นแขนทันที เสียงปืนดังจากด้านบน กระสุนกระแทกขอบหลุมแตกกระจาย ดินร่วงลงใส่หน้า เข้าปากและจมูกจนหายใจติดขัด อีวานกลิ้งลงไปด้านล่าง หลังชนกับผนังดินอย่างแรง ความมืดกลืนทุกอย่าง มีเพียงเสียงหายใจขาดช่วงของตัวเอง กลิ่นอับของดินเก่า กลิ่นเลือดเกาะติดในอากาศ เขาพยายามขยับขา ความเจ็บตอบกลับทันที เสียงกระดูกเสียดสีกัน เสียงนั้นชัดเกินไป ไฟฉายตกอยู่ใกล้มือ แสงริบหรี่สั่นไหว อีวานคว้ามันขึ้นมา ลำแสงสาดไปทั่วผนังหลุม รอยขีดข่วนเก่าเต็มไปหมด เหมือนมีคนเคยดิ้นรนที่นี่มาก่อน หยดน้ำตกจากด้านบน หยดใส่หน้าเหมือนการนับถอยหลัง เสียงฝีเท้าดังเหนือหัว เงาหลายเงาบดบังปากหลุม เสียงโลหะถูกขยับ เสียงบรรจุกระสุนดังชัด อีวานกดหลังชิดผนัง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ลำแสงจากด้านบนส่องลงมา ฝุ่นลอยวนเหมือนหมอก ใบหน้าศัตรูโผล่พ้นขอบ สายตานั้นมองลงมาอย่างเย็นชา เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เสียงนั้นสั้นและแห้ง เชือกเส้นหนึ่งถูกหย่อนลงมา ปลายเชือกแกว่งช้าๆอีวานมองเชือก มือกำไฟฉายแน่นขึ้น เสียงสั่งการดังตามมา น้ำเสียงไม่เปิดทางเลือก ความเงียบปกคลุมหลุม มีเพียงเสียงหายใจของเขา ลำคอแห้งผาก ลิ้นหนักจนขยับยาก อีวานถอยหลังอีกก้าว ผนังดินเย็นกดแผ่นหลัง เท้าเหยียบโดนบางอย่าง สัมผัสนั้นนุ่มและไม่ควรอยู่ที่นี่ เขาก้มมอง แสงไฟฉายสั่นแรง ร่างคนหนึ่งนอนขดอยู่มุมหลุม ดวงตาเปิดกว้างแต่ไร้แสงปากอ้าเหมือนกำลังกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดหลงเหลือ มือของร่างนั้นกำอะไรบางอย่าง อีวานก้มลงช้าๆโลหะทรงกลมสะท้อนแสง สลักยังไม่ถูกดึง เสียงตะโกนจากด้านบนดังขึ้น น้ำเสียงเริ่มไม่อดทน เชือกถูกเขย่าแรงขึ้น ฝุ่นร่วงลงมาเป็นสาย อีวานมองระเบิด และมองปากหลุมอีกครั้ง ลมหายใจสั้นและถี่ หัวใจเต้นเหมือนจะฉีกอก มือสั่นแต่ยังเอื้อมไปจับ ผิวโลหะเย็นจนชาปลายนิ้ว เสียงฝีเท้าด้านบนขยับใกล้ เงาศัตรูซ้อนทับกัน ไฟฉายจากด้านบนสาดตรงลงมา แสงนั้นทำให้ทุกอย่างชัดเกินไป อีวานกำระเบิดแน่น ดินใต้เท้าเริ่มร่วนอีกครั้ง เสียงสั่งการดังซ้ำ คราวนี้ใกล้จนรู้สึกได้ เชือกถูกดึงกลับ ปากหลุมว่างเปล่าเพียงชั่วครู่ ความเงียบอึดอัดกดทับทุกลมหายใจ อีวานยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วของอีวานแตะสลักระเบิด ผิวโลหะเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง เสียงเลือดสูบฉีดดังในหู จังหวะนั้นดังเกินกว่าความคิด แสงไฟฉายจากด้านบนสั่น เงาศัตรูเริ่มขยับอีกครั้ง เสียงดินถล่มเล็กน้อยดังข้างหลัง ผนังหลุมเริ่มร้าว อีวานกลืนน้ำลาย ลำคอแสบเหมือนมีทราย เขายกสายตาขึ้น เห็นปลายกระบอกปืนชี้ลงมา แสงสะท้อนจากโลหะกระพริบ ศัตรูชะงักไปชั่วขณะ อีวานหายใจลึก อกขยายจนเจ็บ มืออีกข้างยันผนังดิน ความเย็นซึมผ่านเสื้อ เสียงตะโกนดังขึ้นอีก น้ำเสียงเริ่มแตกตื่น เงาร่างหนึ่งโน้มตัวลง ใบหน้าใกล้เกินไป กลิ่นเหงื่อและควันปืนแรงขึ้น อากาศในหลุมหนักจนหายใจยาก อีวานรู้สึกถึงแรงสั่น พื้นใต้เท้าขยับช้าๆ ก้อนดินก้อนหนึ่งหล่น กระแทกไหล่เขา ไฟฉายกระพริบ แสงดับแล้วติดใหม่ ในเสี้ยววินาทีของความมืด เสียงสลักถูกขยับ เสียงโลหะเล็กและชัด ดังเกินกว่าที่ควรเป็น ศัตรูด้านบนร้องเตือน เสียงนั้นตัดอากาศ อีวานกำระเบิดแน่น เส้นเอ็นที่แขนตึงขึ้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุด ลมหายใจสั้นและร้อน ฝุ่นเริ่มร่วงลงมาไม่หยุด เหมือนหลุมกำลังปิดตัวเอง เงาหลายเงาถอยหลัง เสียงรองเท้าถอยอย่างรีบเร่ง อีวานเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แสงไฟฉายเริ่มห่างออกไป ผนังดินสั่นแรงขึ้น เสียงแตกดังลึกจากด้านล่าง ความร้อนจากระเบิดซึมผ่านฝ่ามือ แม้ยังไม่ถูกปล่อย อีวานกดหลังชิดผนัง เตรียมรับแรงกระแทก เสียงคำสั่งสุดท้ายดังจากด้านบน น้ำเสียงนั้นไม่มั่นคงอีกต่อไป ดินถล่มลงมาปิดครึ่งปากหลุม แสงจากภายนอกลดลง ความมืดขยายตัว เหมือนกำลังหายใจ อีวานยืนนิ่ง ระเบิดยังอยู่ในมือ เสียงหัวใจดังชัด ทุกอย่างรอบตัวรอการเปลี่ยนแปลง อีวานรู้สึกถึงหยดเหงื่อไหลตามขมับ หยดนั้นเย็นกว่าดินรอบตัว ฝุ่นลอยหนาทึบจนมองไม่ชัด แสงสุดท้ายจากปากหลุมสั่นไหว เสียงดินถล่มดังใกล้ ผนังหลุมบิดตัวเหมือนกำลังหายใจ มือของอีวานกำระเบิดแน่นขึ้น นิ้วแข็งจนเจ็บ เสียงโลหะเสียดสีกันเหนือหัว บางอย่างถูกเลื่อนปิด ช่องแสงแคบลงอีก ความมืดกดเข้ามาใกล้ อากาศเริ่มขาด ลมหายใจหนักและสั้น อีวานขยับเท้า พบพื้นเอียงและลื่น กลิ่นดินสดแรงขึ้น เหมือนหลุมเพิ่งถูกขุดใหม่ เสียงครูดดังจากด้านบน แผ่นเหล็กถูกลากมาปิดปากหลุม แสงหายไปเกือบหมด เหลือเพียงเส้นบาง อีวานยกไฟฉาย แสงอ่อนสะท้อนผนังดิน รอยมือเก่าๆปรากฏชัด รอยเล็บลึกและยาว หัวใจอีวานเต้นถี่ จังหวะนั้นไม่สม่ำเสมอ เสียงกระแทกดังบนฝา เหมือนมีคนทดสอบความแข็งแรง ดินร่วงลงมาอีก ตกใส่ไหล่และศีรษะ อีวานก้มต่ำ ระเบิดแนบอก เสียงพูดคุยอู้อี้หลอดลงมา ถ้อยคำไม่ชัดแต่หนักแน่น แรงสั่นสะเทือนใหม่เกิดขึ้น หลุมทั้งหลุมขยับพร้อมกัน อีวานทรงตัวไม่อยู่ เข่ากระแทกพื้นอย่างแรง ความเจ็บแล่นขึ้นขา แต่สติยังคงอยู่ ไฟฉายส่องไปมุมหลุม เงามืดซ้อนทับกัน บางอย่างขยับ ไม่ใช่เงาของเขา อีวานหยุดหายใจชั่วขณะ หูตั้งรับทุกเสียง เสียงเสียดสีเบาๆดังจากผนัง เสียงนั้นช้าและสม่ำเสมอ ดินด้านหนึ่งพองออก รอยแตกขยายตัว อากาศเย็นพัดผ่านรอยร้าว กลิ่นอับลึกยิ่งกว่าเดิม อีวานขยับเข้าใกล้ แสงไฟฉายสั่นแรง ช่องว่างเล็กปรากฏ มืดและลึก เสียงหายใจแผ่วดังจากอีกด้าน เสียงนั้นไม่ใช่ของเขา อีวานชะงัก กล้ามเนื้อเกร็งทั้งตัว เสียงฝาบนถูกกระแทกอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม ฝุ่นร่วงเป็นสาย ตาแสบจนต้องหรี่ อีวานหันกลับ กำระเบิดแน่นกว่าเดิม ความร้อนจากฝ่ามือเพิ่มขึ้น เหงื่อไหลไม่หยุด เสียงด้านบนเริ่มห่าง แต่เสียงในหลุมใกล้เข้ามา พื้นสั่นเบาๆ เหมือนมีการเคลื่อนไหวใต้ดิน อีวานถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นเท้าชนผนังเย็นจัด เสียงลมหายใจจากช่องแคบชัดขึ้น จังหวะนั้นไม่เป็นมิตร แสงไฟฉายจับเงาได้เพียงเสี้ยว เงานั้นเคลื่อนเข้าหา หัวใจอีวานเต้นแรงจนเจ็บ มือยังไม่ปล่อยระเบิด ความมืดหนาแน่น ทุกสิ่งกำลังขยับเข้ามาใกล้ เงานั้นหยุดใกล้ระยะเอื้อมมือ ลมหายใจอุ่นกระทบผิวหน้า อีวานกลั้นหายใจ อกตึงเหมือนถูกกด แสงไฟฉายสั่นไหว จับได้เพียงผิวดินที่ขยับ เสียงขูดเบาๆดังขึ้น เหมือนเล็บครูดหิน กลิ่นอับผสมกลิ่นคาว หนักจนเวียนศีรษะ อีวานถอยอีกก้าว ส้นเท้าลื่นบนดินเปียก ระเบิดกระทอก จังหวะหัวใจสะดุด เงาเคลื่อนเข้ามาอีก ช้าและมั่นคง แสงไฟฉายเผยให้เห็นมือ มือเปื้อนดินและเลือด นิ้วงอผิดรูป เล็บยาวและแตก เสียงครางต่ำดังจากความมืด เสียงนั้นไม่เป็นภาษา อีวานยกแขนขึ้นป้องกัน กล้ามเนื้อแข็งจนสั่น ผนังหลุมสั่นอีกครั้ง ดินร่วงลงเป็นม่าน เสียงด้านบนเงียบไป ความโดดเดี่ยวชัดเจนขึ้น เงาเอียงศีรษะ ดวงตาสะท้อนแสงริบหรี่ แววตานั้นไม่กระพริบ ว่างเปล่าและเย็นชา อีวานรู้สึกถึงแรงกดที่ข้อมือ นิ้วแข็งเย็นจับแน่น ลมหายใจของสิ่งนั้นใกล้ กลิ่นสนิมและดินสด ไฟฉายกระพริบอีกครั้ง แสงดับวูบ ความมืดกลืนทุกอย่าง เสียงหัวใจดังชัดยิ่งกว่าเดิม สัมผัสเย็นเฉียบแตะปลายแขน ผิวหนังหดเกร็ง อีวานสะบัดแขน ถอยชนผนัง เสียงครูดดังยาว เงาเคลื่อนตาม ดินด้านหลังยุบตัว พื้นเอียงลงช้าๆ อากาศเย็นพัดแรง เหมือนช่องลึกเปิดออก อีวานทรงตัวไม่อยู่ เข่าทรุดลง ระเบิดหลุดจากอก กระแทกพื้นดังทึบ เสียงโลหะกลิ้ง หยุดใกล้เงานั้น ความเงียบตึงเครียด ทุกการเคลื่อนไหวชัดเจน อีวานเอื้อมมือ ปลายนิ้วเฉียดโลหะเย็น เงาก้มลง ลมหายใจรดมือเขา เสียงสลักขยับเบาๆ ดังในความมืด ผนังหลุมสั่นแรงขึ้น เสียงแตกดังลึก ดินถล่มปิดทางด้านหนึ่ง ช่องว่างแคบลง อีวานกำระเบิดคืน เหงื่อหยดลงบนโลหะ เงาถอยครึ่งก้าว เหมือนลังเล แสงไฟฉายติดขึ้นอีกครั้ง เผยระยะห่างเพียงช่วงแขน ดวงตานั้นจ้องตรง ไม่หลบไม่กลัว อีวานหายใจลึก อกขยายจนเจ็บ มือยกขึ้น นิ้วตึงพร้อมการตัดสิน พื้นสั่นสะเทือนอีกระลอก เสียงจากใต้ดินใกล้เข้ามา ความมืดหนาแน่นขึ้น ทุกอย่างกำลังบีบเข้าหากัน เสียงใต้ดินคำรามต่ำ แรงสั่นสะเทือนแล่นผ่านฝ่าเท้า เงาตรงหน้าขยับเร็วขึ้น การเคลื่อนไหวไม่เป็นธรรมชาติ อีวานถอยหลัง หลังชนผนังเย็นจัด ลมหายใจถี่และร้อน อกเหมือนถูกบีบ ดวงตาคู่นั้นใกล้เข้ามา แสงสะท้อนสั่นไหว เสียงครางเปลี่ยนเป็นกระซิบ คำที่ฟังไม่ออก มือเย็นเฉียบเอื้อมมา นิ้วกางกว้าง อีวานยกแขนป้องกัน กล้ามเนื้อเกร็งสุดแรง พื้นใต้เขาทรุด ดินไหลเหมือนทราย เขาเสียสมดุล ไหล่กระแทกหิน ไฟฉายกระเด็น แสงกลิ้งไปตามพื้น ความมืดปิดตา เสียงสัมผัสชัดขึ้น เสียงหายใจของอีกฝ่ายชิดติด กลิ่นสนิมแรงขึ้น อีวานควานหาของแข็ง มือเจอขอบหินคม เขากำแน่น ฝ่ามือเจ็บทันที เงาโน้มตัว เงาหนักทับอากาศ เสียงโลหะกระทบพื้น ระเบิดขยับใกล้ แรงสั่นจากใต้ดินเพิ่ม ผนังแตกเป็นรอย อีวานหันศีรษะ มองหาแสง ไฟฉายส่องขึ้นอีกครั้ง ลำแสงเฉือนผ่านใบหน้า ผิวหนังซีดและแตกร้าว ดวงตาแดงช้ำ ปากขยับช้า เสียงลมลอดออกมา อีวานถอยไม่ได้อีก ผนังปิดทาง เขารู้สึกถึงแรงดึงที่ข้อเท้า ดินรัดแน่น ความหนาวไหลขึ้นขา กล้ามเนื้อแข็ง เงาเอียงศีรษะ ท่าทางเหมือนฟังเสียงบางอย่าง เสียงด้านบนกลับมา เสียงโลหะเคลื่อน ฝุ่นร่วงเป็นสาย แสงริบหรี่ลงอีก อีวานรวบรวมแรง กำระเบิดแน่น เหงื่อหยดลง ผสมดินและเลือด พื้นสั่นแรง เหมือนบางอย่างกำลังตื่น เงาตรงหน้าชะงัก ดวงตาขยาย อีวานหายใจลึก อกเจ็บแปลบ เขายกมือขึ้นสูง ข้อศอกสั่น เสียงแตกดังจากผนังด้านหลัง ช่องใหม่เปิด ลมเย็นพัดแรง กลิ่นอับพุ่งออกมา เงาหันไปมอง ความสนใจแยก อีวานก้าวถอยหนึ่งก้าว เท้าหลุดขอบ ร่างเอนเข้าสู่ช่องมืด แรงดึงจากด้านล่าง เสียงใต้ดินดังใกล้ เหมือนฟันกระทบกัน ไฟฉายส่องเห็นความลึก มืดและไม่มีที่สิ้นสุด อีวานเกร็งทั้งตัวการตัดสินใจกดทับหัวใจ มือยังไม่ปล่อย เวลาเหมือนหยุดนิ่ง อีวานหลับตาชั่วขณะ เสียงรอบตัวค่อยๆไกลออกไป แรงสั่นสะเทือนเริ่มสงบ พื้นดินหยุดคราง เขาคลายลมหายใจยาว อกที่ตึงค่อยๆเบาลง แสงไฟฉายส่องผ่านช่องแคบ เผยทางเดินแคบสู่ความมืดนิ่ง เงาที่เคยคุกคามถอยหาย เสียงลมหายใจนั้นจางลง อีวานก้าวไปข้างหน้าอย่างช้า ทุกย่างก้าวหนักแต่มั่นคง ความเจ็บยังอยู่ แต่ความกลัวเริ่มคลาย เขามองย้อนกลับไป หลุมมืดเงียบราวไม่เคยมีเสียง ระเบิดยังอยู่ในมือ แต่สลักไม่ถูกดึง อีวานปล่อยมันลงบนดิน เสียงโลหะสัมผัสพื้นเบาและสงบ ลมเย็นพัดผ่านอุโมงค์ พากลิ่นควันออกไป แสงริบหรี่จากที่ไกลส่องนำทาง ไม่สว่างแต่เพียงพอ เขาเดินตามแสงนั้น ทิ้งเงาและความตายไว้ด้านหลัง เสียงหัวใจกลับมาเป็นจังหวะปกติ ลมหายใจเริ่มลึกและชัด เมื่อก้าวพ้นความมืด อากาศเปิดกว้างต้อนรับ ท้องฟ้ายามรุ่งสางซีดจาง เงาควันลอยหายไปกับแสง อีวานยืนเงียบ รับรู้เพียงว่าตนยังมีชีวิต ปฏิบัติการมูฮับบัตจบลงในใจเขา ไม่ใช่ด้วยชัยชนะ แต่ด้วยการรอดและการจดจำ เสียงสงครามค่อยๆเงียบ เหลือเพียงความเงียบที่หนักแน่น อีวานหันหน้าไปข้างหน้า ก้าวเดินต่อโดยไม่หันกลับมา